Emilie ตัวละครแปะไม้นอกสนาม วางตะเกียงแล้วก็เป็น damage ไม้รัวๆเลยครับ ตัวละครนี้อนาคตไกลขนาดไหน และที่บอกว่าเอาไปเล่นกับ Kinich ได้ดีเนี่ยจริงไหม เรามาไล่เรียงตัวของสกิล การเล่นแล้วก็วิเคราะห์ตัวละคร ทีมอาวุธแล้วก็อาร์ติแฟกต์ครบจบในคลิปนี้เลยครับ ไปดูกัน
Kitty, Kitty, where are you?
Worry, confusion,
My flowers aren't doing too
anxiety. All these emotions are like the aroma of a long night of endless rain. But add a drop of something unexpected.
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถึงคิวของตัวละครอย่าง Emilie แล้ว ตัวละครสุดท้ายของเมืองฟอนเทนนะครับทุกคน และแล้วเราก็จะจากเมืองฟอนเทนกันไปแล้วนะ ใจหายอยู่เหมือนกันเนาะทุกคน เรามาดูสกิลต่างๆของตัวละครสุดท้ายของเมืองฟอนเทนกันดีกว่าครับ ไปดูกัน
That strange smell around here.
Surround yourself with fragrance for too long, and your sense of smell will become dull. Allow yourself to be consumed by your emotions, and you lose the ability to think rationally. I'm Emilie, a perfumer from Fontaine.
มาที่หัวข้อแรกเลยครับสำหรับข้อมูลตัวละคร Emilie ครับ Emilie นักปรุงน้ำหอมแห่งฟอนเทน ผู้ซ่อนความลับเอาไว้ภายในขวดน้ำหอม ตัวละคร Emilie มาในรูปแบบตัวละครสายหอก 5 ดาวธาตุไม้นะครับ status พื้นฐานนะครับจะเติบโตเป็นตัวของ crit damage แล้วก็จะเป็นตัวละครที่เป็นสายพลังโจมตีนะครับไอเทมอัพตัวละครแล้วก็พรสวรรค์อยู่ทางด้านขวามือนี้แล้วนะครับก็สามารถไปหาเตรียมกันไว้ได้ครับ มาดูกันที่สกิลกันบ้างครับสำหรับการโจมตีปกติไม่มีอะไรพิเศษนะครับผม ถัดมาเลยที่สกิลธาตุครับ อันนี้เรียกว่าเป็นจุดเด่นสุดๆเลยของตัวละคร Emilie ครับ กับ Fragrance Extraction พอกดใช้ปุ๊บ Emilie จะเรียกตะเกียงที่เรียกชื่อว่า Lumidos Case ในคลิปนี้เนี่ยผมจะขอเรียกว่าตะเกียงไปเลยนะครับ ซึ่งการเรียกเจ้าตะเกียงตัวนี้ออกมาอันดับแรกเลย เขาก็จะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างก่อนเลย ซึ่งเจ้าตะเกียงนี้เขาจะมีขั้นของเขาด้วยนะครับผมเรามาเริ่มต้นที่ขั้น 1 ก่อนเลยครับ เวลาเราเรียกตะเกียงออกมาแล้ว เจ้าตะเกียงตัวนี้จะสร้างความเสียหายธาตุไม้ โดยจะเป็นยิงเป็นกระสุนออกจากตะเกียงครับ จะเกิดความเสียหายทุกๆประมาณ 1.5 วินาที ซึ่ง damage ตรงนี้เนี่ยก็จะถือว่าไม่ได้มีความรุนแรงอะไรนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับ เมื่อศัตรูที่อยู่ในรอบๆตะเกียงตรงนี้ มีการเกิดสถานะติดไฟเกิดขึ้นครับ จะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่ากลิ่นหอม ซึ่งจะเป็นรูปดอกไม้ที่อยู่ด้านข้างๆของศัตรูที่ติดเผาไหม้แบบนี้ครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าตะเกียงนี้โจมตีเขาก็จะดูดเจ้าดอกไม้พวกนี้เนี่ยหรือว่าเป็นการสะสมกลิ่นหอมนั่นเองครับหากสะสมครบ 2 อันเรียบร้อยแล้วนะครับระดับของตะเกียงเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นขั้น 2 ครับซึ่งให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตจากดอกไม้ที่อยู่ รอบๆตัวของตะเกียงนะ หากมี 2 ดอกแปลว่าเก็บตัวของกลิ่นหอมมาแล้ว 1 อัน หากมี 4 ดอกนะครับตะเกียงของเราเนี่ยเป็นขั้น 2 เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นขั้น 2 ตะเกียงของเรานะครับจะยิงทีละ 2 ดอกแล้ว เขาจะยิงเป็นแบบจิ้ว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 ออกไปแบบนี้นะครับทุกๆ 1.5 วินาทีเหมือนเดิม โดยในสนามเนี่ยจะมีตะเกียงเพียงได้แค่ 1 อันเท่านั้นครับ และที่โดดเด่นที่สุดเลยของเจ้าตะเกียงนี้ครับ ระยะเวลาในสนามของเขาเนี่ยอยู่นานถึง 22 วินาทีครับ ถือว่านานมากๆเลยครับสำหรับเจ้าตะเกียงการติดไม้อย่างต่อเนื่อง แต่จะสังเกตว่า damage เนี่ยจะเป็นการจี้ไปที่ monster เป็นตัวๆนะครับผมก็จะไม่ได้เป็นวงกว้างอะไรมากนักนะสำหรับในส่วนของสกิลที่เป็นสกิลธาตุนี้ และในตัวของสกิลธาตุนี้เขายังมีตัวของ Spirit Beacon หรือว่าพลังปฐมภูมิวิญญาณอยู่ด้วยครับ ถัดมาในฝั่งของสกิล ulti ครับพอเรากดใช้ไปปุ๊บ จะเป็นการเก็บเจ้าตะเกียงก่อนเลยครับ ถ้ามีตะเกียงอยู่ในสนามจะเก็บเข้ามา และสร้างตะเกียงอันใหม่เป็นตะเกียงขั้น 3 ครับ หน้าตาเนี่ยก็จะเป็นดอกไม้บานออกมาด้านบนตะเกียงแบบนี้นะครับ โดยเจ้าตะเกียงขั้น 3 นี้ก็จะทำ damage ไม้เป็นเหมือนฝนดาวตก damage ธาตุไม้ลงมาอย่างต่อเนื่องแบบนี้ครับผม สร้างความเสียหายธาตุไม้รัวๆแบบนี้เลย ระยะเวลาต่อเนื่องเนี่ยจะอยู่เพียงแค่ 2.8 วินาทีเท่านั้นนะครับ เรียกว่าเอาไว้ burst damage ธาตุไม้ในตัวของสกิล ulti ได้ครับ
Reconstitute! This'll brighten up the place!
ถัดมาครับมาที่ตัวของพรสวรรค์ติดตัวกันบ้าง ขอเริ่มต้นด้วยที่พรสวรรค์ติดตัวแรกครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เจ้าตะเกียงของเราเนี่ยมีการสะสมกลิ่นหอม 2 อัน เจ้าตะเกียงของเราเนี่ยจะยิงเหมือนตัวของกระสุนลงไปในอากาศครับผม แล้วก็ตกลงมาเป็นกลิ่นหยาดน้ำค้างบริสุทธิ์แบบนี้ สร้างความเสียหายธาตุไม้เป็นวงกว้างครับ อันนี้จะเป็นการติดไม้ที่เริ่มเป็นวงกว้างมากขึ้นของ Emilie ครับ ก็เรียกว่าถ้าติดเดี่ยวเนี่ยติดถี่แต่ว่าติดกลุ่มเนี่ยถือว่าไม่ได้ถี่มากนะครับเพราะต้องรอเก็บกลิ่นหอม 2 ขั้นก่อน ถัดมาครับพรสวรรค์ติดตัวถัดมา Emilie เองจะสร้างความเสียหายต่อศัตรูที่มีสถานะติดไฟเพิ่มขึ้น ตามค่าพลังโจมตีของตัวเองครับ ก็เรียกว่าจะเป็นตัวละครที่เก่งกับตัวละครที่ติดไฟครับ และมาที่พรสวรรค์ติดตัวสุดท้ายครับผม หาก Emilie เนี่ยวางตะเกียงไว้ในสนามนะครับ จะได้รับต้านทานธาตุไฟเพิ่มขึ้น โดยจะเป็นการต้านทานไฟที่เกิดจากการติดไฟของศัตรูหรือว่าตัวเรานะครับ หลังจากที่เราเนี่ยเห็นสกิลครบถ้วนไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม Emilie เนี่ยยังเก่งขึ้นได้อีกครับ ด้วยหัวข้อที่ 2 นี้กับกลุ่มดาวของเขาครับ เรามาไล่เรียงกันไปแบบเร็วๆเลยครับ ขอเริ่มกันที่กลุ่มดาวที่ 1 อันดับแรกเลยนะครับผม พวก damage อย่างฝนดาวตกต่างๆ จะมีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ และนอกจากนี้ การเกิดการติดไฟแบบนี้จะเกิดกลิ่นหอมมากขึ้นเพิ่มขึ้นได้อีกด้วยครับซึ่งจะทำให้ตัวของการเกิดเจ้ากลิ่นหยาดน้ำค้างบริสุทธิ์หรือว่าการเกิดฝนดาวตกแบบเป็นก้อนๆทุกๆ ครั้งที่เก็บกลิ่นหอมเนี่ยก็จะมีความถี่มากขึ้นครับ damage หมู่ถี่ขึ้นนั่นเอง ถัดมาครับกลุ่มดาวที่ 2 เมื่อไหร่ก็ตามที่ Emilie ของเราใช้สกิลธาตุหรือสกิล ulti หรือจะเป็นพรสวรรค์ติดตัวที่เป็นฝนดาวตกลงมา เมื่อไหร่ก็ตามที่ damage ธาตุไม้ถูกศัตรูจะสามารถลดต้านทานธาตุไม้ลงไปได้ 30% เป็นระยะเวลา 10 วินาทีครับ เรียกว่านี่เป็นพรสวรรค์ติดตัวแรกที่เริ่มเกี่ยวกับการ debuff ศัตรูและโน้ตเอาไว้ว่าตรงนี้จะเล่นกับ Kinich ได้เป็นอย่างดีครับณกลุ่มดาวที่ 2 ถัดมาที่กลุ่มดาวที่ 3 ครับเพิ่มเลเวลของสกิลธาตุ3ขั้น กลุ่มดาวที่ 4 ครับผมสกิล ulti เนี่ยจะนานขึ้นนะครับจาก 2.8 ก็จะถูกเพิ่มขึ้นมาและการที่เกิดฝนดาวตกตัวนี้ก็จะถี่ขึ้นด้วยครับ กลุ่มดาวที่ 5 เพิ่มเลเวลสกิล ulti 3 ขั้น แล้วก็กลุ่มดาวที่ 6 สุดท้ายครับ เมื่อตัวของ Emilie ใช้สกิลธาตุหรือสกิล ulti จะได้รับ buff ตัวหนึ่งครับ ซึ่งจะทำให้การโจมตีปกติและชาร์จโจมตีของ Emilie เนี่ยเปลี่ยนไปเป็นธาตุไม้ครับ และนอกจากนี้ทุกครั้งที่ตีเนี่ยก็จะเกิดกลิ่นหอมเกิดขึ้นด้วย ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราโจมตีไปครบ 4 ครั้ง เกิดกลิ่นหอม 4 ครั้งเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นการสิ้นสุดสถานะนี้ครับ อันนั้นแน่ ตอนนี้ใครจะไปเตรียมเปิดตัวของ Emilie กันบ้างครับ ต้องไปเติมเงินเพิ่มกันหรือเปล่า ถ้าจะไปเติมเงินเพิ่มนะครับ อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop นะครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน UID เพียงเท่านั้นครับ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ อย่าลืมไปเติม กลับมาที่ Emilie ของเรานะครับผม หลังจากที่เราเห็นสกิลกลุ่มดาวกันไปครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ผมอยากจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาวิเคราะห์ตัวละครตัวนี้เพิ่มเติมกันครับโดยภาพรวมของการเล่นของ Emilie นะครับจะมาในตำแหน่งของตัวละครที่เป็น damage รอง หรือว่าวางตะเกียงไว้แล้วก็สลับตัวออกแบบนั้น ซึ่งก็จะมี damage ไม้เนี่ยเกิดขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งความโดดเด่นแรกของเขาก็คือพวกสกิลธาตุแบบนี้ สามารถแปะธาตุไม้ได้แบบต่อเนื่องและเป็นระยะเวลานานมากๆครับ และตัวละครนี้มีความโดดเด่นเรื่องของการเล่นปฏิกิริยาเผาไหม้นะครับผม ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามเกิดเผาไหม้จะช่วยเสริม damage โดยภาพรวมให้ Emilie เรียกว่าถ้าจะเอา damage จากตัวละครนี้ก็พลาดไม่ได้ที่จะต้องเกิดการเผาไหม้ในสนามอย่างต่อเนื่องครับ และหลาย ๆ ครั้งที่เพื่อนๆเล่นตัวของตัวละครเผาไหม้ บางคนเนี่ยก็อาจจะโดนไฟเผาไหม้คอกตัวเองตายไป ซึ่ง Emilie ก็มีต้านทานเพิ่มมาให้ด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ Emilie เนี่ยก็ยังมีข้อควรระวังอยู่หลายข้อเลยครับ อันดับที่ 1 เลยคือความเผาไหม้นั่นแหละครับ ด้วยความที่เขาเนี่ยถูกจำกัดอยู่การเผาไหม้ การไปเล่นปฏิกิริยาอื่นๆ บางทีก็จะเล่นลำบากมากขึ้นครับ ต่อให้เป็นเบ่งบานก็ตามครับ ถัดมาครับ ในตัวของสกิลธาตุของเขาเนี่ยจะเป็น damage ไม้แบบค่อนข้างเจาะไปที่ตัวของศัตรูทีละตัวทีละตัวแบบนั้นนะครับผม ซึ่งจมูกก็ต่อเมื่อเกิดฝนดาวตก แต่ถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ห่างกันมากจนเกินไปเนี่ยก็จะติดไม้ได้แบบไม่ทั่วถึง อันนี้ก็จะเป็นอีกข้อควรระวังหนึ่งครับ และข้อควรระวังสุดท้ายครับ ตัวละคร Emilie ณปัจจุบันอาจจะยังค่อนข้างจัดทีมยากนิดนึงนะครับผม ความเผาไหม้เนี่ยไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าเมืองไฟเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะชูปฏิกิริยานี้พอสมควร ยกตัวอย่างอย่างตัวละครอย่าง Kinich แบบนี้ก็เป็นสายเผาไหม้เหมือนกัน แต่โน้ตเอาไว้ตั้งแต่ตรงนี้เลยครับว่าก็ไม่ได้ส่งเสริมกันมากนะครับระหว่าง 2 ตัวละครอย่าง Emilie แล้วก็ Kinich ครับ เวลาเราเอาไปเล่นนะครับผมหลักๆเนี่ยเราก็จะเอาเข้าสนามไปกดวางสกิลแล้วก็สลับตัวออก แล้วก็พยายามให้ทีมเนี่ยเกิดปฏิกิริยาพวกเผาไหม้ต่างๆ เพียงเท่านี้เลยครับสำหรับ gameplay ของ Emilie ครับ ซึ่ง gameplay ของเขาเนี่ยก็เล่นคนเดียวไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องมาต่อกันที่หัวข้อที่ 4 กับทีมของเขาครับสำหรับทีมของ Emilie นะครับผมทีมแรกที่จะเชียร์เนี่ยก็จะเป็นทีมที่เป็นเผาไหม้แบบจ๋าๆเลยครับเราจะขับเคลื่อนด้วยตัวละครธาตุไม้หรือว่าธาตุไฟก็ได้ครับยกตัวอย่างเช่นอย่าง Kinich อัลไฮทัมอเล็กชิโนครีหยานเฟยแบบนี้ครับที่มีความแบบติดธาตุแบบหมูๆนิดนึงหลังจากนั้นครับเราก็มาใส่ตัวละครอย่าง Emilie เข้าไปใครจะเสริมทัพด้วยตัวละครอย่างนาฮิดะก็ได้นะครับแต่โน้ตเอาไว้นิดนึงนะครับว่านาฮิดะเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์มากสำหรับทีมเผาไหม้ครับเพราะ Emilie เขาจะแรงจากพลังโจมตีไม่ได้แรงจากเผาไหม้เป็นหลักครับถัดมาก็จะเป็นตัวละครอย่างเหยาเหยาหรือว่าเบนเน็ตมาช่วยฮิลนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวละครที่เป็นธาตุไฟหากตัวของ damage หลักของเพื่อนๆเป็นธาตุไม้ไปแล้วธาตุไฟติดต่อเนื่องเนี่ยก็จำเป็นครับอย่างตัวละครอย่างเดย่าหรือว่าเชียงหลิงแบบนี้เป็นต้นยกตัวอย่างทีมนะครับอาจจะเป็นตัวของ Kinich Emilie เบนเน็ตเดย่าแบบนี้เป็นต้นครับเวลาเข้าสนามเนี่ยก็เพียงแค่ปูปู skill กันไปครับโยนใช้ skill ธาตุกันรัวๆแล้วก็สลับตัวละคร damage หลักมาตีตีตีครับ ถัดมาในทีมที่ 2 ครับกับทีมเบ่งบานกันบ้างครับโดยทีมเบ่งบานเนี่ยเราจะต้องใส่ตัวละคร3ธาตุอย่างไม้น้ำแล้วก็ไฟลงไปในทีมทีนี้เราต้องมาให้น้ำหนักแล้วแหละว่าในทีมเราณตอนนั้นเรากำลังขาดอะไรยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเอาตัวละคร damage หลักของเราไปเป็นธาตุไม้เรียบร้อยยกตัวอย่างอย่างเช่น Kinich หรือว่าอัลไฮทัมเวลาเราเติม Emilie มาไม้เนี่ยติดรัวอยู่แล้วครับถัดมาเราก็จะต้องเติมน้ำที่มีการติดนอกสนามได้ดีประมาณนึงยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวละครอย่างฟูรินะโคโคมิแล้วก็ซิกวินแบบนี้เป็นต้นครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นฟูรินะหรือว่าซิกวินเนี่ยก็สามารถ buff ให้กับ damage ของ Emilie ได้ด้วยนะและไฟครับที่ติดเป็นจังหวะพอสมควรอย่างตัวละครอย่างเดย่าหรือว่าเชียงหลิงมาเกิดการเบ่งบานไปเรื่อยๆแบบนี้ครับส่วนตัวผมเนี่ยผมอาจจะปักหมุดทีมของ Emilie อยู่แถวๆนี้นะ Kinich Emilie ฟูรินะเดย่าแบบนี้ครับ ถัดมาครับมาทีมที่เป็น damage หลักธาตุน้ำบ้างยังอยู่ในทีมเบ่งบานนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเราเอาตัว damage หลักอย่างนิวิเลตหรือว่าอายาโตะมาเป็น damage ใส่ Emilie ลงไปช่วยติดไม้ครับและเติมตัวละครอย่างฟูรินะหรือว่าเบนเน็ตไป buff แล้วก็เติมตัวละครอย่างเดย่าหรือว่าเชียงหลิงไปปิดปฏิกิริยาครับทีมนี้ก็เล่นได้เหมือนกันครับ หรือทีมสุดท้ายครับสำหรับทีมเบ่งบานที่นำโดยธาตุไฟบ้างอย่างเช่นตัวละครอย่างอเล็กซิโนคลีหรือว่าหยานเฟยกลุ่มนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับ Emilie นะครับเพราะว่าการติดไฟเนี่ยจะย้ายคงอยู่ในสนามเยอะส่วนน้ำเนี่ยจะบางทีจะแปะไม่ค่อยทันนะครับผมน้ำก็อาจจะใส่ตัวละคร buff อย่างฟูรินะซิกวินโคโคมิแบบนี้เป็นต้นได้ครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะหาตัวมาช่วยติดน้ำก็ได้นะครับผมอย่างเย่หลานซิงชิวแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ จนถึงตรงนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยจะมีความเข้าใจว่าตัวละครอย่าง Emilie จะเอาไปเล่นกับตัวละครอย่าง Kinich ได้เป็นอย่างดีครับแต่ว่าในมุมผมเนี่ยผมมองว่า Kinich เนี่ยเขามีปฏิกิริยาที่เป็นพวกเผาไหม้เบ่งบานของเขาอยู่แล้วแล้วก็เสริมให้กับตัวเขาเองและเขาติดไม้รัวๆอยู่แล้วครับส่วน Emilie เนี่ยก็ติดไม้รัวๆเหมือนกันนอกสนามและเสริม damage ให้ตัวเองเท่านั้นเหมือนกันครับต่างคนเนี่ยต่างเป็น damage ของตัวเองครับ Emilie เนี่ยอาจจะมีกลุ่มดาวที่2ที่จะมาช่วยเสริม damage ได้แต่ภาพรวมแล้วใช้คำว่าเล่นด้วยกันได้แต่ไม่ได้ถึงกับว่า2ตัวนี้จะต้องเล่นด้วยกันหรือว่า support กันได้ดีขนาดนั้นครับ ถัดมาที่หัวข้อที่5นะครับผมหัวข้อสุดท้ายของเราแล้วหลังจากที่เราเห็นทุกอย่างของ Emilie แล้วมาเตรียมของให้ Emilie กันดีกว่ากับอาวุธแล้วก็ artifact ครับเริ่มจากตัวของอาวุธประจำตัวก่อนเลยอาวุธประจำตัวเนี่ยจะมาพร้อมกับอัตรา cri นะครับและก็จะช่วยเสริม damage ด้วยหากศัตรูเนี่ยอยู่ในสถานะติดไฟต่างๆแถมยังช่วยตัวของการฟื้นฟูพลังงานด้วยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งอาวุธเรียกว่า damage ทิ้งห่างจากอาวุธอื่นๆเลยครับ อันดับที่ 2 กับ 3 ของอาวุธเนี่ยผมยกให้ Calamity แล้วก็ตัวของ Scarlet Sand ครับมาพร้อมกับค่าพลังโจมตีแล้วก็พวก damage ของสกิลธาตุครับรวมไปถึง Scarlet Sand เนี่ยก็จะมีการใช้ค่าชำนาญธาตุด้วยครับ มาฝั่งของ 4 ดาวกันบ้างครับผมอาวุธแรกเนี่ยขอยกให้กับ Massive Wind Spear กับตัวของอาวุธแจกฟรีมาใน patch ก่อนๆหน้านี้นะครับผมอีกหนึ่งอาวุธที่ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายครับบวกค่าพลังโจมตีแล้วทำปฏิกิริยาก็ได้ค่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้นไปอีกอันนี้ถือว่าใช้งานได้ง่ายๆเลยครับอื่นๆนะครับผมก็จะตามมาด้วยอันดับที่ 5 6 กับ Battle Pass แล้วก็อันดับที่ 7 สุดท้ายเนี่ยก็จะมาเป็นตัวของช่วยฟื้นฟูทีมก็ได้ไม่เน้น damage ก็มาใส่พวกฟาโวแบบนี้ก็ยังได้อยู่เหมือนกันครับ ส่วนในฝั่งของ Artifact นะครับเซตที่เรียกว่าเซตประจำตัวของ Emilie เลยก็ว่าได้นะครับก็ตกอยู่กับตัวของ Unfinished Reverie หรือว่าเซตเผาไหม้นั่นเองครับเซตนี้ damage ในนอกสนามต่างๆเนี่ยก็จะสร้างความรุนแรงได้อย่างต่อเนื่องครับและถัดมาครับอีกหนึ่งเซตเรียกว่าพอหยิบมาใส่ได้เหมือนกันนะโดยเฉพาะใครที่จะเอาไปเป็นตัวละคร sup ให้กับตัวละครอย่าง Kinich อย่างนี้นะครับผมก็มาใส่ตัวของ Deepwood ได้เหมือนกันมีโบนัสไม้เสริมเข้ามาเป็น damage ครับแล้วก็ลดต้านทานธาตุไม้ตัว Emilie ก็แรงด้วยตัวของ Kinich ก็จะแรงด้วยครับถ้าเอาตัวเองแรง Unfinished Reverie ครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาทีมแรงทีมที่เป็นธาตุไม้นะครับก็มาใส่ Deepwood ก็ได้ ส่วน stat นะครับผมก็จะใส่เป็นนาฬิกาพลังโจมตีถ้วยโบนัสไม้ หมวกเป็นอัตรา cri หรือว่าความแรง cri ขึ้นอยู่กับอาวุธของเพื่อนๆ โดยให้เพื่อนๆเนี่ย balance status นะครับ อัตรา cri ให้ 70 up เข้าไว้ครับ ที่เหลือเนี่ยก็ไล่มาลงตัวของความแรง cri สูงสุดเท่าที่เราจะทำได้เนาะ ตามมาด้วยค่าพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็พวกฟื้นฟูพลังงานต่างๆ ฟื้นฟูเนี่ยเรียกว่าแทบไม่ต้องทำเลย ถ้ามีอาวุธประจำตัวนะครับ ผมจะแต้มเอาไว้แถวๆประมาณ 120 เท่านั้นครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของข้อมูล Emilie ครับผมที่ผมเอามาฝากกันในคลิปนี้ครับ จนมาถึงตอนนี้แล้วยังมีคำถามไหนคาใจเพื่อนๆเกี่ยวกับ Emilie อีกไหมครับ เพื่อนๆมาพิมพ์คอมเมนต์ถามกันได้เลยนะ ผมว่าหนึ่งในคำถามพบบ่อยเนี่ยคือผมเห็นหลายๆคนเข้าใจว่า Emilie กับ Kinich เนี่ยเรียกว่าเป็นคู่บุญกันหรือเปล่า ต้องไปด้วยกันตลอดหรือเปล่าคำตอบของผมคือไม่นะครับหรือจะเป็นคำถามที่ว่านาฮิดะจำเป็นไหมสำหรับทีมพวกนี้ก็ตอบว่าไม่อีกแล้วครับความ Kinich หรือว่าความ Emilie เก่งๆเนี่ยอาจจะต้องหาตัวละครติดไฟดีๆมาเสริมทัพครับและถ้าถามว่าเฮ้ยถ้าเปิด Emilie นะวันนี้ซื้อหุ้นรออนาคตหรือเปล่าคำตอบนี้ยังมองยากมากเลยครับส่วนตัวผมยังไม่รู้สึกว่า Emilie น่าจะหุ้นขึ้นแบบก้าวกระโดดขนาดนั้นครับคิดว่าน่าจะทรงๆอยู่ใกล้ๆเดิมเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะทำ damage ด้วยตัวเองไม่ได้ไป support หรือว่าเสริมทัพให้กับทีมมากมายครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับการเปิดกาชาของเพื่อนๆนะครับผมก่อนจากการขอขอบคุณ 144,239 Subscriber จากทาง YouTube ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมคลิปนี้ผมแล้วก็ Emilie ก็ขอตัวไปเตรียมตะเกียงยิงไม้ต่อแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.